เอ๊ะคือบ่ไปแต้มหาเบิ่ง
แม่น
อันนี้คืออันนี้ยังก็ที่คุณยายนั่นแต่ว่าหนูก็บ่
ของที่อยู่ไกลมือมาไว้ใกล้มือเฮา
อืม
ได้บ่ทันไปแต้มเอาไปถึงแล้วไปแจกไปแล้ว
ลองแต้มเบิ่งของเอี้ยมันบ่มีว่าจังได๋
แม่นอันเดียว
แต่ว่าพี่คือบ่
สิไปแต้ม
อันเดียวกันแม่นบ่
มี
บ่มี
อันนี้บ่
แต่ลูกพี่เต็มอยู่ตาอาเต็มอยู่
อันนี้มันเป็นห้าม อันนั้นมันสิเป็นโบก
เออมันบ่รู้
อืม ลองเอายางมาแต้มเบิ่งลองเอายางมาแต้มเบิ่ง
โบก มันใส่ได้หลายแนวมันสิกัดกรอบ
ของเยบ่มีจักสิไปแต้มหม้องใด
แต่ว่าห้ามนี่ใส่ได้ ประเภทอยู่บ่
เพราะว่าอันอิหยังก็
ห้ามมันสิ ยาว
ยางอัน
ยาวแล้วก็เหนียวติ
มะม่วงหาวมะนาวโห่ จังซั่น
เว้าไปซื่อๆนี่ล่ะ
กระยางดอกรักน้ำนมราชสีห์
ตั้งแต่ว่าของเย่นี่เป็นเขาเอิ้นอีหยังอั่น
จานเอากาแฟบ่
บ่ครับผม
เขาเอิ้นอีหยังวะ
ลองเลยดิ ลองบายเจ้าแก้วหนึง
เอาเจ้าของอยากก็ไปเอาช่วงมาสู่พี่มอท่อนกินก็ได้ตัวบ่มันมีโอมันโตมากินอยู่ติ
บ่กินโลดพี่บ่กิน
บ่ถามก็สิได้โทรมาผู้ใด
เอาไปส่งมาโลด
ยามแลง ยามบ่แม่นยามแลงกินแล้ว
บ่
บ่ต้องเฮ็ดเวียกเลยบ่ต้องนอนเลย
เพิ่นเห็นเพิ่นรู้อยู่เพิ่นกินข้าวเพิ่นอยากกินข้าวครับเพิ่นเข้ากัน เพราะว่า
นี่เจ้อุ่นข้าวแล้วเด้
นี่ดอกมัน เรียน
อุ่นข้าวแล้วเด้จะออกมา
เขาเพิ่นไกลอยู่
แล้วแล้ว
บ่ใส่อยู่ใส่ละยาย
เอาก็ยังว่า
โอ้อัน
อันหมกมื้อนี้หมอให้งดเขาตั้งแต่6
ดอกไม้ยังที่ยังวะ
โมง
กลับมา
มาอีกแล้วมาไล่อีกแล้วนะ
อันสร้างของซักตู้ซักไส้ซักชุดนอนนั่นผ้าถุง สั่งในเฟซ
ทำสมุด
สั่งในเฟซ
อุปกรณ์งานช่าง
ตรงปกอยู่บัดนี้สั่งเสื้อยืดมาก็โอเคตรงปกอยู่
โอ้ ขา
เพราะเขา
ค่าแรงไม่คิดว่าซั่นขาคดขางอมันสิบ่คิดได้จังได๋
เอาเป็นงานที่ใจรักไม่คิดอะไรก็ได้
ใจรักแต่มันก็ต้องมีต้นทุน
ลืมจำบ่ได้
ต้นทุนแรงต้นทุนวัสดุอุปกรณ์
แต่ว่าเฮาสั่ง
ก็ออกมาเป็นราคา
เฮาก็เบิ่งนำว่าเพจมันตรงบ่
แต่บ่คิดค่าแรงก็
เยต้องไปอ่าน
บ่ได้แล้ว
ในเพจของผู้อื่นเบิ่งก่อน
ค่าแรง
ว่าเขาอ่ะ
ว่า
สามีเป็นคนไปตัดค่ะไม่มีค่าแรง
เขาสั่งแล้วเออที่นั่นว่าอุ้ยชุดสวย
ใช้ฟรี
ใช้ได้
<laughs>
ใช้สามีฟรี
ฟรีก็ได้
ทุกคนจะต้องทำแล้วทุกคนจะต้อง
สี่ ชุดมันเป็นชุดนอนแม่แก้ว
อืม
สี่ชุด มันเป็นผ้าแบบผ้าถุงอะนะแบบนุ่ง
มีส่วน ในการ
โอ้ย
สบายสบายแหม
ได้ ทุกคน
สี่ชุด 300ก็โอเคอยู่
เอาอัน ก็ใส่ฟรีตัว
เห็นบ่ล่ะ
เวลาอัน
ตอนแรกเยว่าจะสั่งชุดละ 100
เวลาไปพี่เส้นเวลาไปอันขายคือขายเป็นแท้คือเว้าเป็นแท้
ชุดละ 100 เอาสี่ชุดมาชุดละ100อันนี้สี่ชุด 300เอาอันนี้แล้ววะมันเป็นผ้าถุงแบบนุ่งนอนแบบสำบายสำบาย
บัดผู้เฮ็ดอยู่บ้าน บ่เฮ็ดบ่เป็นว่า
บ่บางเกินบ่หนาเกิน
ผู้ใดออกน้องอีกบอกที่เห็น ตรงน้อง
แม่นแม่น
ป๊าด คือหมานแถบตรงปูให้ตรงแม่แบบที่
ได้ตัวหมู่แม่
เด็ดตัว
ว่าสิเอิ้นอี
เป็นลูกสาว
แม่นว่าสิเอิ้นอีกันยามันอีกันยาปะนางอยู่นี่ ก็เลยเอิ้นแม่น้ำหนึ่ง
เรียนกันยา โอ้ยอย่าถืออันนี้กันยาท้อซะดอก
พอกินหาออกแล้วก็สิว่าอีกันยาว่าซั่นเนาะตู้ซั่น อันได้
เอา
ห้องกาก
สร้างตายเจ้าตัวมัน
ถาม คุณยายหมากเมื่อก่อนแดงยังบ่มือนั่นคือเห็นหลายอยู่ตัดเรามันบ่
เบิด ห่วยจังหวัดเด้อน้ำนองเดียนแต่ว่าของยายแดงเบิดแล้ว
อยู่สวนนั่นแม่มือนั่นเลี้ยวไปเห็นบัดที่นี้ลืมโทรหา
บัดนี้อัน
บ่รู้น้ำเขาแล้ว
เอาอีกคำนึงก็ได้
ซื้อ สิกันยาสิไปซ้ำกับผู้นี้บ่
แม่นปฏิมาเด้อกันยาเอ้ยมาเด้อมาเด้อบัดกันยานี่บัด
สิเฮอนะ
ได้ยินว่าอัน ก็เลยว่าเกี่ยวใส่ชื่อเลยล่ะชื่อกันยาเป็นหยังซั่นเดี๋ยวมันห้องกล้ากัน
โอ้ยจะซื้อตัวกันไปซื้อแดงผัวเอิ้นหมามากินข้าวเฮ้อสั่นข่อยเอิ้นหมามากินข้าวยาเอิ้นซื้อแดงได้หมาก็ได้ เอิ้นดังดังดาวไปทั่วทิศสะดกเอิ้นแดงสะดก
ห้องกล้ากล้าขึ้นเนาะนึกว่าแม่นอีหยังเนาะ
เพิ่นเก่งชำนาญแล้วนี่ผู้เพิ่นขึ้นไว้ขึ้นไว้ให้คู่นะ
เออ
เพิ่นเข้า
อ๋อจำพ่อเห็นนั่น
แต่ว่าตามนี้มันก็สิออกอัน โรงพยาบาลนี่ล่ะ
เชิญค่ะเชิญค่ะสวัสดีค่ะ
พี่พ่อหนอวะ
สาวเสือนะ
ฮะ
ยังแม่บอกเด่นว่าหน่อย
บ้านครับ
อันกันตัวโอ้ตีนมันเตือนบ่มีสมบ่
บ่มีโอ้มันติดเบิดจังหวัดที่ประชุมหมดแล้วมีแต่กาแฟล่ะ
บ่ได้ว่าไปหาทางป้าทาง
เออบ่ได้นอนกับสิพาไปเก็บเห็ดก็ใส่เห็ด
แต่บ่ได้นอนกับไปหาเห็ดเลย
หาใส่เห็ดตัว
ใจเห็ดเลย
เอามือพ่อนขอป้า
เอ็ดอยู่ไหนล่ะ